สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับฮานอยกันนะคะเนาะ ผลฮานอยนะคะออกแล้วนะคะเนาะ เรามาดูผลกันนะคะ พิเศษออกที่131031นะคะข้างล่าง21นะคะแอดให้เด่นที่1รอง8นะคะ มาโซน1เต็มๆนะคะเนาะวันนี้8ไม่มานะคะมาเข้าโซน3กันนะคะเนาะ ในชุดนะคะ31แอดไม่ได้เลือกให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะขออภัยจริงๆนะคะ ส่วน21นะคะแอดไม่มีนะคะเนาะ ก็หลุดกันไปนะคะวันนี้เนาะ มาดูฮานอยปกตินะคะ448นะคะข้างล่าง93นะคะวันนี้เนาะ แอดให้เด่นที่6นะคะ ไม่มานะคะมาเข้าชุดรอง3นะคะวันนี้เนาะและ4ไม่ได้เลือกกันไว้ให้นะคะเนาะ ขออภัยนะคะส่วนในชุดนะคะ48เนาะ แอดไม่มี48นะคะเนาะ ส่วน93แอดไม่มีนะคะ หลุดกันไปนะคะฮานอยปกติเนาะ มาดู VIP นะคะ372ข้างล่างเบิ้ลๆนะคะเนาะ แอดให้เพื่อนๆนะคะเด่น0รอง1รองไม่มา เด่นไม่มานะคะและ9ก็ไม่มานะคะ ในชุดคู่นะคะแอดให้ที่27นะคะ อันนี้เข้าเต็มๆนะคะเนาะ ยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะ กับฮานอยนะคะเนาะVIP นะคะวันนี้เราเข้าชุดบนกันไปนะคะเนาะ ส่วนชุดล่างเบิ้ลๆนะคะ77แอดไม่มีเนาะแอดให้เบิ้ลที่99นะคะเนาะก็หลุดนะคะ มาดูกันเลยในวันที่19นะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาเนาะ19นะคะ ชุดแรกวันนี้เลยนะคะเนาะ03กันเลยนะคะ30 31 32 33นะคะ โซนต่อมานะคะ สาย4นะคะ40 43 47 48และ49นะคะเนาะ โซนสาย2นะคะแอดขอเพิ่มนะคะที่22 23 26นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ27 28 24 25นะคะ โซนต่อมานะคะ91 92นะคะ4ขออภัยนะคะ45นะคะ และ47นะคะ โซนต่อมานะคะ51และ57นะคะเนาะ53นะคะ อ่ะ ขอเพิ่มในชุดนะคะก็คือ78นะคะ เบิ้ลนะคะ66นะคะ55นะคะ88นะคะเนาะ วันนี้เลขครบถ้วนนะคะอ่ะ มาเลือกกันเลยนะคะในชุดวิ่งเด่นเนาะ วิ่งพิเศษวันนี้นะคะติดกันอยู่ที่3 2 6นะคะเนาะ มีที่2ที่3และที่6นะคะ ส่วนต่อมานะคะ3 4 5นะคะ VIP นะคะ4 5 6นะคะ อ่ะ4 5 6เนาะวันนี้แอดเพิ่มตัวหนึ่งนะคะก็คือเพิ่มที่73นะคะเนาะ อ่ะ และ71นะคะ ขออภัยหลุดกล้องนิดนึงเนาะค่ะ มาเลือกกันเลยนะคะ เลือกโซน2นะคะ และ3นะคะเนาะ เด่น2รอง3นะคะชุดแรกนะคะที่22นะคะ อ่ะเพิ่มอีก1ชุดนะคะขออภัย20นะคะเนาะ32นะคะ และ30นะคะ26นะคะ อ่ะอีก1ชุดนะคะ และ36นะคะ ปกตินะคะ โซนนี้นะติดอยู่ที่4นะคะ4และ5นะคะอ่ะ เด่น4รอง5นะคะวันนี้เนาะชุดแรกนะคะ49นะคะ45นะคะ43นะคะ92นะคะ อ่ะ1ชุดนะคะก็คือ94นะคะ ส่วนต่อมานะคะ ชุดนี้นะคะจะเด่นอยู่ที่5นะคะ รอง6นะคะ เด่น5รอง6อยู่กันที่51นะคะ57นะคะ47นะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะวันนี้เนาะ ขอเลือกเลยนะคะ ที่32นะคะ30นะคะ94นะคะ 54นะคะ อ่ะแอดลืมตัวนี้ไปนะคะขออภัย28นะคะ26นะคะ และ20นะคะ อ่ะ1 2 3 4 5 6 7นะคะ7ชุดวันนี้กับฮานอยพิเศษอ่ะฮานอยรวมนะคะเนาะเป็นชุดรวมนะคะ เนาะ3นอยในชุดเดียววันนี้เนาะอ่ะ แอดฝากเพื่อนๆไว้นะคะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันวันนี้เรามาปังๆมันๆกันนะคะเนาะอ่ะ ขอให้รวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ